แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนและเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะ ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะ นั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการ ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึงตี 2นะปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคน บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้ อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Gogo Muffin หรือว่าจะเป็น ROM Classic เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้านะครับ เติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคน ใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ Line @TopUpGamer นะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคนหรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มาพร้อม
ครบ 8แล้วเนี่ยแรงได้
ฮะ
เออแรงได้แล้วนี่
rank ได้แล้วไงก็ที่เรา rank กันวันนั้นอะวันสุดท้ายอะ
ก็จะตึงๆหน่อยก็แรง
จัดไป ครั้งแรกกับการลงแรงกับปืนหลักแสน <laughs> อุ้ย ลงตรงนี้ด้วยว่ะ เราเข้าข้างในเลยปะ เลย
ข้างในแล้ว เข้า
เนาะ มันใกล้อ่ะ
ต้องเข้าใน
มันจะมีกี่ตี้นะตรงนั้นอ่ะ
ตรงนี้ถ้าใกล้ๆก็มีสอง
ตรงนี้สองฝั่งนู้นสองเอ้ยฝั่งนู้นสามเหรอ
ข้างล่างเราข้างล่างเราหนึ่ง ฝั่งซ้ายสามทั้งหมดห้าตี
โอเค
ฝั่งซ้ายสามข้างล่างเราหนึ่งตี
นำเลยเพื่อน
ทั้งหมดก็ห้าตีคนเลย
ไปเลย
เนี่ย
Don't overlook potential dangers.
คิดดีได้บอกให้หมอนำเนี่ย
หมอวิ่งเร็วซะด้วยนะ <laughs> หมอวิ่งแนบเลย
คิดดีแล้วใช่ไหมให้หมอนำ
เออ
มึงชุบช้ากว่ากูนะให้กูชุบเร็วกว่านะ
เอองั้นกูนำให้เพื่อน
นี่ไงมีเพื่อนมันนำแล้วนี่
เพื่อนมาไม่นำละ อุ้ยลืมปิดไฟฉาย ข้างในมาวะเอ้ยข้างในเจอวะ แป๊บนึงนะเหนื่อยเหนื่อย เอ้าใครยิงอ่ะ
กูยิงอยู่ในเม็ดเดียว เอ้ย โดน บอกเลย
เฮ้ยหมีแป๊บนึง เสียงข้างในอ่ะ ยิงเช็คไหมอ่ะ
เช็คก่อน
เช็คนะ ไม่มีเพื่อน ไม่มีอะไรดี ฮาร์ดดิสก์ไม่เอา อะไรอย่าง ล็อกบนอยู่
ไม่มีคนมาเปิดแล้ว
มีคนปะ
มีคน โดน
ขึ้นบนปะ ซ้ายปะ เสียงเช็คหรือว่าเสียงอะไรวะ
มีคนมา
ถอดรหัสถอดรหัส
ข้างใน
เสียงถอดรหัส
ออกอะไรวะ
นี่ปะ อ๋อ ไม่ได้ตามนะเว้ย มีกล่อง
นี่เสียงเดิม
เฮ้ยคนวิ่งผ่านหน้าเพื่อนไปหมี ช่วยเพื่อนก่อน หมีช่วยหน่อยหมี
โอ้โหใช่
น็อกสองนะเอ้า
มันน็อกแน่ในตรงนี้
ตายหมด ไอหมอ
แม่งมาได้ยินเสียงแล้วแต่ไม่รู้ตรงไหน
เดี๋ยวไปชุบเพื่อนหน่อยนะ เอ้ยเดี๋ยวไปชุบเองเดี๋ยวไปชุบเองเดี๋ยวไปชุบเอง
ของแม่งเต็ม
ตรงไหนวะ
คือประตูไป
ไปเพื่อน
Thanks.
อ๋อนี่มันเซิร์ฟไปแล้ววะ ใช้กระสุนเขียว มียา มีอะไรตรงนี้พร้อมนะ
เนี่ยกำลังทำแผล โอ้มีขยะคุณรถแต่งเลย
กระเป๋ามันยังไม่มีอะไรเลย โอ้หมีเกาะม่วง เพื่อน ตัวนี้เต็ม ตัวนี้เต็ม
อ๋อ
มาเอาดิ
เป็น
โอ้มันเอากระสุนม่วงมาเลยอะ
กระสุนเลย นี่ อ๋อ
โอ้โห โอ้โหอุ้ยหมีของทองเห็นปะ
เหมือน
มึงเก็บไปแล้วใช่ไหม
ปูยางเนาะยังไม่ได้เลย
เฮ้ย ตรงไหน ตรงไหน
I'm reloading.
โอเคเห็นละ
Protecting.
ไอเหรียญทองนั่นราคาดีปะ
น่าจะดี
ปิดประตูก่อนแล้วกัน เฮ้ยเพื่อนโดนเหรอ
Reloading. Cover me.
ข้างหน้าเรา
Watching.
อุ้ยมันใส่เกาะเยอะว่ะหมี ซ้ายนะซ้ายนะ อุ้ยโดนไฟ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  ซ้ายมือซ้ายมือ กูเนตไป
ไม่เห็นไปโดน มีสองตัวซ้ายขวาเลย
น็อก ฟังเสียงไว้นะ
ทำไมต้องฟังอ่ะเขากูดาวเป็นไม่ได้เสียงเลย คือหูดับเลย เพื่อนตื่นมา เพื่อจูบใจ
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึงนะ
แบบแล้ว
แต่ละคนไอ้ห่าไอ้คนที่ไม่ใช่หมอก็มาชุบ ไอ้คนที่เป็นหมอก็บู๊เหลือเกิน <laughs> แม่งเอ้ยแนวหน้าเลย แต่ว่ามันน็อกอยู่นะ
Let me detect first.
เสียเข้ารูอีก มันไปยังว่าหมี
ไม่มีเสียง ไม่รู้ว่าหล่นลงล่างอะไรทำ
เอาไงอะ
เพื่อนมันอยู่ไม่เจอคน
Where are you going?
พร้อมยังพร้อมตามไหม
แปลกก่อน
มีอะไรดีๆบ้างไหมกระสุน อะไรอย่างเงี้ย
ตามยาไม่เหลือมาก
ทั้งกระเป๋าเลย เอายามะ drop นะ drop ยานะ เพื่อนมันไอ้นี่แล้วน่าจะโอเคละ
มีกล่องพัน
มีตรงนี้ มีของอีกอะ
เอาไปทำไป
เฮ้ยกระสุนที่ต้องการเลยเนี่ย จำเลย โอเคเอ้า คนกระสุนคนละแบบ45 AP เปลี่ยนปืนนั้น ค้นไป ว่ามันหนีไปแล้วเว้ยแสดงว่าของมันต้องดีว่ะมันถึงหนีอ่ะ
ไปแล้ว
เป็นไปได้ไหม
ก็อาจเป็นไปได้
โอ้ยมีสไนไอตัวนี้เอาสไนมาเลย
แต่ว่ารอใกล้
มีลูกซองกับสไนนะตัวนี้ ไอตอนปีนลงโคตรน่ากลัวเลย
เออมองไม่เห็น
นะ เออแล้วมันหันหลังด้วยนะ ตามอยู่ตามอยู่
มีอะไรดีบ้าง
มันค้นหมดแล้วปะเนี่ย
น่าจะหมดแล้ว
เทป
น่าจะหมดแล้ว
เออมันน่าจะเคลียร์ไปหมดแล้ว
นะบอกเลยว่า
แล้วแต่มึงเลยของดียังอ่ะ เปิดยัง มีอะไรนะแฟลชไดรฟ์อุ้ยอันนี้ดี
เฮ้ย ของม่วงเอาไอ้เหี้ยไม่ทันของกูเต็ม
เก็บ
ไม่ได้ ต้องไปจุดมัน
ทางไหนตามเพื่อนปะ
หมดเต็มหมด
มันเราต้องไปตรงนั้นใช่ปะ ลิฟต์ใช่ปะ
ที่เจอหมดใช่
เช็คก่อนรอบนึง
Where are they hiding?
ไม่มี มันอาจจะดักก็ได้นะเพราะมันรู้ว่าเราได้ของอะ ตีมันอะ
เพื่อนมันน่าจะรู้แล้วว่ามันไม่มีอะไรเลย
ใจเย็นด้วย
ชิคแคน
มันเหลือกี่นาทีวะ โอ้ตกใจเพื่อนนั่นโดดลงมา
นาทีกว่า
เดี๋ยวรอก่อน50 วิหมี <coughs> หาที่กำบังก่อน70ละ 70% ละ
เดี๋ยวเราลอง ค่อยๆแย่งมันดิใช่ไหม
เช็คไหม
เช็คดิ เดี๋ยวดู
Wait for my intel.
อืม
ไม่มีเพื่อน
ดูหลังกล้องครับเช็คหลังกล้อง
เย่ โหโคตรสวย เอาโดดไป รวยอยู่นะรอบนี้ได้เหรียญทองได้ของแดง
ใช่